สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิป เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงนานแล้วนะครับ ก็หลายๆคลิปด้วยแหละ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ ก็ กลัวเพื่อนๆจะลืมนะครับ ก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังแล้วก็ได้สาระไปด้วยนะครับ ได้ความรู้ไปด้วย ก็คือมาแบ่งปันความรู้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะครับ ให้ดูแต่ว่าเอาเป็นว่าผมมานั่งอยู่ในรถแล้วก็ จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพราะว่า จากเคสที่ผมได้เจอนะครับ ก็คือ เป็นเคส ที่เพื่อนเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นรุ่นพี่นี่แหละนะครับ ก็ เขาไป ติดเครื่องเสียงมานะครับ ก็ ติดมาให้เหมือนกับเพื่อนนี่แหละ ติดให้นะครับ แล้วทีนี้ ใช้ได้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณได้เดือน2เดือนนี่แหละนะครับ ถ้าเปิดจริงๆก็คงจะไม่ถึงหรอก แต่นี่คือ เขาไปเปิดในช่วงเทศกาลพอดีนะครับ ก็พอดีมันช็อต ไหม้กันทั้ง power ฝั่งขับซับ แล้วก็จะเป็น ตัวซับเองนะครับไหม้ ระบบที่เขาติดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ก็จะมี เป็น pre หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวแทนก็คือเป็น pre หนึ่งตัว แล้วก็มี front ที่ติดมากับรถนะครับ แต่ของเขาจะเป็น front ที่เป็นวิทยุนะเพราะว่ารถเขาจะเป็นตัวนิสสันเนาะนะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นแบบสำเร็จที่แบบติดมากับรถ แต่จะเป็นตัวแบบที่เขาซื้อมาใส่พิเศษประมาณนั้นนะครับ ก็ มันไหม้นะครับ แล้วทีนี้มาให้เช็คดู มาครั้งแรกนะครับ ผมก็เช็ค ก็เอาตัว power นะครับ คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาก็คงเป็นเขาเป็นคนที่ติดเครื่องเสียง คือเท่าที่ดูก็คือติดได้นะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นที่อุปกรณ์หรือว่า ความเวลาประมาณนั้นนะครับ คือเวลาไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้ ปัญหามันเกิดนะครับ พอรุ่นพี่นะครับ เอามาให้ผมทำนะครับ ก็คือมาให้แก้ก็คือมาให้ซ่อมนั่นแหละนะครับ ก็ เจอตรงที่ว่า ตัว ไอ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ มันจะได้เงียบๆไอตัว power นะครับ power card AB ก็ไม่เชิง card AB หรอก เพราะว่าเขาเอาตัวจากที่ขับซับนะครับ ยี่ห้อซูเวหรืออะไรนี่แหละนะครับ เอามาขับแทน แล้วก็ ไปเอาตัว power ขับซับนะครับ มาขับ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัว power ของ ที่ติดมากับตัว power ตัวขับเป็นตัวซับนั่นแหละนะครับ ไปขับเสียงกลางแทนนะครับ ก็ปรากฏว่ามันไหม้ทั้งคู่นะครับ ผมก็มา ที่เอามาเช็คนะคือผมเช็คว่ามันไหม้ผมก็เลยไปซ่อมนะครับ คือซ่อมเองนี่แหละ ก็คือเช็คแล้วก็เปลี่ยนซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนให้นะครับ พอมารอบ2นะครับ ก็มาเจอกันช่วงบ่ายโมงแหละเวลามันก็กระชั้นชิดนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ เพราะคนก็ ไปทำงานเนาะมันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ ก็มาทำกับผมก็ซ่อมเสร็จ ซ่อม power เสร็จก็มาติดตั้งให้ พอเปิดสักพักนะครับ ปรากฏว่ามันไหม้อีกนะครับ ไหม้ก็จะไหม้ตรงที่เป็นตัว power ขับกลางนะครับไหม้ คือไหม้ตรงที่เป็น ตัว ภาคจ่ายไฟนะครับไหม้ระเบิดครั้งแรกนะภาคจ่ายไฟระเบิดนะครับ ตัว MOSFET ระเบิดนะครับ ก็ ปรากฏว่าผมก็ไปเช็คดูนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นพวก MOSFET 2ตัวนะครับ MOSFET คือเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับเพราะราคามันก็ไม่เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนคิดว่า คนรู้จักกันก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนให้ ทรานซิสเตอร์ก็มีเสียตัวหนึ่งผมก็เลยยกชุดเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยข้างหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าได้ของใหม่ไปหมด ทีนี้มาต่อวันที่2นะครับ ครั้งที่2มา ก็ ปรากฏว่าช็อตอีกเปิดได้ประมาณ15นาที พอไปเร่งตัว front ตัวนี้นะครับ ตัว front ที่เขาติดมานี่แหละ คือ ผมก็ไม่ได้ไปเช็คนะว่า คือการที่ติดเครื่องเสียงเนี่ย แก้เนี่ย ทำไมมันแพงกว่าติดใหม่ คือมันดูแพงนะ เพราะว่าการแก้เนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับเราไป รับ ช่วงต่อจาก เจ้าของอื่น หรือว่าช่างอื่นเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าใครทำดีไม่ดียังไง แต่พอมันเสียมาปุ๊บเราไม่รู้ว่าระบบที่เขาติดตั้งนะมันเป็นยังไง เราก็ต้องมารื้อออกหมด ครั้งที่2น่ะผมไม่ได้รื้อ ผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่า ตัว power มันร้อนนะครับ ไม่มีพัดลมไม่มีอะไร แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ พอครั้งที่3คือล่าสุดเนี่ยผมแก้จบแล้วนะครับ แต่ว่า ก็เสีย <laughs> power ไปอีกตัวหนึ่งก็คือ power ตัวเดิมแหละ แต่ว่าผมไปซ่อมอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ก็คือซ่อมภาคจ่ายไฟอะไรนี่แหละ นะครับ ก็ ปรากฏว่ามันช็อตอีกรอบหนึ่ง เปิดได้สักพักนะครับ แล้วก็ช็อต เพราะว่าเราไปเร่ง power ตัวนี้ สาเหตุมันมาจากอะไรนะครับ คือสาเหตุมันมาจาก ตัวสายรีโมทนะครับ คือช่างเครื่องที่ติดเนี่ย เขาไปเอาสายลำโพงนะครับ คือเขาคิดว่ามันเป็นสายรีโมท เพราะมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ อยู่ตรง front ตรงนี้นะครับ เขาคิดว่ามันเป็นสายรีโมทแต่ที่จริงแล้วมันคือสายลำโพง และแต่ว่ามันพอเราเช็คไฟนะครับ ไฟมันก็ออกเพราะว่าเวลาเราเปิดเพลงปุ๊บนะครับ มันจะมีกระแสไฟอยู่ประมาณสัก5สักเนี่ยประมาณ5โวลต์5อะไรประมาณนี้แหละนะครับ คือมันวิ่งสามารถไปเปิดตัวปีได้นะครับ แต่พอเราเร่งแรงๆนะครับ ไฟมันจะเข้ามาแรงมาก มันจะเกินกว่า5โวลต์ไปแล้วนะครับ คือมันเร่งเท่าที่ผมจับได้นะ คือครั้งที่3ผมถึงรู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็ เสีย power ไปสองครั้งนะครับ รวมทั้ง power ที่ผมมีสแปร์อยู่นะครับ ผมก็ติดให้ พี่เข้าไป เพื่อว่าจะเอาไปฟังก่อนแล้วผมรอซ่อม แต่ที่ไหนได้ยังไม่ถึงหน้าปากซอยเลย ไม่ ก็ยังดีที่มันไม่ไหม้รถนะครับ พอครั้งล่าสุดเนี่ย ผมรื้อออกหมดเลย ผมรื้อออกหมด ผมซ่อม power ตัวนั้นกลับมานะครับ แล้วก็ผมรื้อออกหมด เดินระบบสายไฟหมด แต่ว่าผมชะล่าใจตรงที่ว่า ตัวปีนะครับ ปีกับตัวฟอนต์ตัวนี้ที่ติดมากับรถเนี่ย ผมไม่ได้รื้อ ผมก็คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไร มันน่าจะเกี่ยวกับระบบไฟการเดินแบบไฟสายรีโมทอะไรประมาณนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือ ช่างเขาเอาสายลำโพงจากตัวฟอนต์นี่นะครับ ลำโพงคู่หลังนะครับ ไปเป็นสายรีโมทของตัว ปี แล้วก็พ่วงไปเป็นของตัว power ขับซับ ขับ กลางด้วย เวลาเปิดปุ๊บ ไฟมันก็จะมา2ทางนะครับ ก็คือไฟมันจะมาจาก ฝั่งไฟเข้าก็คือไฟปกตินี่แหละที่เข้า power ก็จะมีสายรีโมทแล้วก็จะมีไฟ 12 โวลต์แล้วก็มีสายกาว แล้วทีเนี้ย ไฟที่ออกจาก สายลำโพงก็คือมันมีไฟอยู่แล้วกระแสไฟอยู่แล้วเพราะว่าเสียงลำโพงนะมันเป็นเหมือนกระแสไฟนะ ไฟต่ำๆนะครับวิ่งไปถ้าเราเปิดแรงก็เป็นกระแสไฟแรง ก็คือ ถ้าเราอยากเช็คก็คือเราเอาหลอดไฟนี่แหละที่มี ค่าต่ำๆนะครับไป ใส่ขั้วบวกขั้วลบดูเวลาเราเปิดไฟแรงๆนะครับ ไฟหลอดไฟหลอดนั้นมันจะติด ก็เหมือนกันนะครับอารมณ์เดียวกันเลย ผมก็เช็คอยู่ตั้งนานนะครับก็ยอมเสีย power อีกตัวนั้นตัวหนึ่งไป นะครับตัวที่ซ่อมมานี่แหละ ก็ยังดีที่ผมไม่ถอดจากรถผมนะครับไปใส่ให้ผมคิดว่า ลองเอา power ผมไปใส่ดูนะครับถ้าผมมาใส่มันก็ไหม้อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับเพราะว่า ตัวสายรีโมทมันคือสายลำโพงที่อยู่ตัวรถมันเสียงกลางนี่แหละ นะครับ และทีเนี้ยมันไปพ่วงกันกับสาย พอระบบมันปีมันติดใช่ไหมครับคือไฟมันเข้าครบระบบมัน ไฟมันก็จะวิ่งอยู่2ด้านก็คือไปทั้งสายลำโพงไปทั้ง ตัว power นะครับก็เลยทำให้ช็อตไหม้ ยิ่งถ้าเราไปเร่ง power นะครับ เร่ง power ขึ้นสูงๆ จากอยู่ที่ส่วนมากเราจะไปเร่งที่ปีใช่ไหมแล้วทีนี้พอเรา ลด เหมือนถ้าเราเล่นผ่านบลูทูธเงี้ยเราก็จะลดเสียงโทรศัพท์ลง หรือว่าเพิ่มขึ้นเงี้ยเราก็จะมาเร่งตีตัว front ด้วย ตัว front มันก็จะมี power ด้วยใช่ไหมครับ ทีเนี้ย มันก็จะทำให้ไฟวิ่งไปทางสายลำโพง เพิ่มขึ้น แล้วก็วิ่งมาเนี่ยมันก็จะ ตัวที่จะพังก็คือภาคจ่ายไฟนะครับ ที่จะพังก่อน ก็เป็นอย่างที่คิดนั่นแหละ เพราะว่าผมซ่อมสองทีก็ภาคจ่ายไฟพังตลอด ผมก็เอะใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับระบบไฟแน่นอน ก็คิดว่า ก็เลยมา เดินสายไฟเข้าจากรถตรงแบตเตอรี่เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่ แล้วทีนี้ มัน คิดว่ามัน สายรีโมทผมก็แยกออกเลยนะครับ ใส่สวิตช์คว่ำไว้ทุกตัว แล้วทีนี้มันก็ยังไหม้อีก เพราะว่าก็ยังดีที่ว่ามันไหม้ฝั่ง AB แต่ว่าฝั่งซับมันไม่ไปถึงนะครับ เพราะว่ามันมีตัวคั่นไว้อยู่ ก็โชคดีไป แล้วทีนี้ ตอนจบนะครับ ก็เลยรื้อตัวปีและก็ตัว front นี่แหละออกมา จะต่อเข้าระบบเดิมก็คือเอาสายลำโพงเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องผ่านปีไม่ต้องผ่าน power อะไรหรอก ก็คืออยากฟังเสียงเดิมๆมันนั่นแหละ ว่า มัน มีเสียงยังไงเสียงออกไหม พอสายลำโพงไปต่อเข้านะครับ เสียงไม่ออก เราก็เอะใจแล้วมันเป็นทำไมไม่ออกวะปกติถ้า มัน ตัว front เนี่ยไม่เสีย ลำโพงมันก็น่าจะออก ก็รื้อออกมาหมดนะครับ คอนโซลอย่างเงี้ย ตรงข้างหน้าเนี่ย รื้อออกหมดเลย ปีก็โล่งๆ ตรงนี้ก็โล่งๆหมดเลย พวกแอร์พวกอะไรแล้วก็ออกหมดเลย คือไม่อยาก คือมันคาใจนะครับ ก็เลยอยากทำให้มันเสร็จ เพราะว่ามัน3ครั้งแล้วครั้งที่3คือครั้งสุดท้ายครับ ผมก็เลยลองมาดูที่สายด้านหลังตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกนั่นแหละ มันคือสายลำโพง แล้วมันลงมาที่ปี นะครับ ผมก็เลยลองถอดปีไฟปีออกปุ๊บ เสียงลำโพงฟอนต์ดังนะครับ จากที่มันไม่ดัง ผมก็รู้เลยว่ามึงต่อสายผิดแน่นอน ก็คือมึงเอาสายลำโพงน่ะลงไปใส่ข้างล่าง ก็เลยรู้ต้นสายปลายเหตุนะครับ ก็เลยต่อ ทีนี้ก็เลยต่อสายลำโพงเดิมนั่นแหละในรถนี่แหละ เข้าไปที่ฟอนต์ นะครับ ให้เขาฟังไป เพราะว่า ให้เขาเก็บตังค์แล้วก็ซื้อ power ใหม่เอา power ตัวขับกลางใหม่ ส่วนตัวปีถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ก็เอามาขับซับก็คือมีเสียงเบสเพิ่มขึ้นนะครับ เสียงเบสเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่าน คือตัวเสียงกลางไม่ได้ผ่านปีผ่านอะไร มันก็ปรับเสียงใสเสียงมันก็ไม่ได้ใสนะครับ มันก็จะเป็นเสียงแบบโทนกลางๆโมโนประมาณนี้เนาะ ก็ เป็นอันจบแต่ว่ายังเหลือ คือเหมือนกับว่าเขาวางแผนเขาอยากได้ power นั่นแหละนะครับ ก็คือ ก็ต้องรอว่าเขามีทุนเมื่อไหร่ก็มาเพิ่ม แต่ที่มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็คือ อยากให้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นแนวทางเพื่อสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะติดเครื่องเสียงช่วงนี้ก็จะใกล้ปลายปีเข้าไปแล้วนะ ก็เผื่อจะเล่นกันหรือจะทำเองอะไรประมาณนี้ คือดูตัว front ให้ดีๆนะครับ ตัว front นี่แหละ ตัวสำคัญ คือถ้าเราเล่นจากบลูทูธไม่เป็นไรบลูทูธหรือเป็นเสียบสาย high-low เป็นแจ็คตัวเสียบเข้าโทรศัพท์ก็ไม่เป็นไร ผ่าน pre ไปได้เลย แต่ถ้ามาเข้ากับตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงที่ติดมากับรถเนี่ย ให้เพื่อนๆดูสายรีโมทให้ดีๆนะครับ สายรีโมทหรือว่าสายเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกนะครับ เราแยกไฟออกจากแบตเตอรี่แล้วก็ไปคว่ำกับตัวสวิตช์นะครับ ทำเป็นสายรีโมทก็ได้ อันนั้นสบายใจกว่าเยอะนะครับ คือถ้าเราจะเปิดเราก็เปิดสวิตช์เอา เหมือนของผมเนี่ย ผมไม่ได้ไปวุ่นวายอย่างรถผมเนี่ย ผมมีแค่อันตัวเดียวนี่นะ ผมไม่ได้ไปวุ่นวายกับตัวข้างในนี่นะ คือมันสามารถเปิดได้ เห็นไหม มันเปิดได้ปกติ แต่ปีไม่ติดนะ แต่ของผมถ้าจะเปิดก็คือก็เปิดสวิตช์เนี้ย มันถึงจะติด นะครับ แค่นั้น ถ้าเราปิดมันคือปิด แค่สวิตช์ตัวเดียวเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวาย ไม่ต้องไปเจาะ ไม่ต้องไป ทำสวิตช์อะไรเป็น เครื่องบินอะไรให้มันวุ่นวายหลายๆอันนะครับ คือติดง่ายๆอย่างเงี้ย สวิตช์อันเดียวคว่ำทั้ง power sub ทั้งปีทั้งอะไรจบที่เดียว คือถ้าเราจะเปิดก็คือเปิดขึ้น ถ้าปิดก็คือปิด ก็ง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับตัวนี้เลย พอเราถ้าคืนสภาพนะครับ สมมุติเราอยากคืนสภาพ เราก็แค่ถอดสายลำโพงออกที่เราเดินเข้าไปในรถนั่นแหละ เพราะว่าสายลำโพงที่ผมเดินเนี่ย ผมเดินเข้าไปใหม่นะครับ อย่างตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย หรือสามตัว เพราะว่ามีสามตัว ผมเดินเข้าไปใหม่เลย เพราะว่าผมไม่ได้มีตัว เขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นเครื่องเสียงพวก High End เนาะ มันจะมีเป็น ตัวที่แยกเสียงได้ประมาณนั้นแหละ คือของเรามันบ้านๆนะ มันไม่ได้อะไรมาก เราก็เดินเล่นเดินเข้าไปสองเส้น ไปที่ลำโพงเลย เราไม่ต้องไปยุ่งข้างในนะครับ คือ สายที่มันเดินในสายของเขาน่ะ ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นแหละ เราเข้าไปตัดเอาตกจากตรงโน้นไปแทนนะครับ แล้วทีนี้เราก็ต่อเข้าไปที่ power เลย ส่วนตัวเนี้ยถ้าเราอยากได้คืนนะ คืนสภาพก็คือเราก็แค่ เอาตัวสายด้านในเชื่อม แล้วก็ถอด power ออกแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมาก ถ้าเราไปวุ่นวายกับด้านหลังเนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่า สายอะไรคือสายอะไรเราต้องมานั่งเช็คนั่งอะไร ส่วนสายลำโพงเหรอมันพอรู้อยู่หรอก แต่ว่าบางสายสายบางสายเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้แบบเป็นช่างขนาดนั้น แต่ว่าเราอาจจะมีความสามารถคือทำเองได้ประมาณนี้ซื้อมาอะแดปเตอร์ทำเอง ก็ นานๆมาเจอทีก็ขอให้ได้บ่นหน่อย <laughs> หวังว่ามันคงจะเป็นความรู้หรือว่า ให้แนวคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอาสาระดีๆมาฝากอีกสักคลิปนะครับผมขอบคุณครับ